สวัสดีครับ ผมอาจารย์อลามเลิงฤทธิ์ประธานและผู้อำนวยการสถาบันพระแท้สมเด็จโตประเทศไทย TSTi ผมขอเรียนเชิญท่านมาร่วมงานประกวดพระเครื่องด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ TSTi ประเทศไทย ครั้งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ ปีนี้เรามีถ้วย Champ of the Champ รางวัลที่ 1 หลาย ๆ รางวัลที่ 1 แล้วเรามาเลือกเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่า Champ of the Champ และคณะกรรมการทุกท่านเป็นคณะกรรมการที่มีความรู้ความสามารถกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่จะตัดสินพระท่านด้วยความเที่ยงธรรม ใครส่งพระเกิน 15 องค์ เราจะให้หนังสือหลวงพ่อเงิน 1 เล่ม งานเริ่มเวลา 8 นาฬิกาเราปิดรับพระเครื่องเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ และจากนั้นคณะกรรมการก็จะตรวจแล้วก็ติดรางวัล มอบถ้วยรางวัลให้ท่านนะครับ วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ จังหวัดสมุทรปราการ ขอเรียนเชิญนะครับ